อัปเดตเส้นทางพายุโซนร้อนกำลังแรงบัวลอย มีศูนย์กลางบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ด้วยความเร็วประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนตามแนวชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนาม จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ อิทธิพลของพายุบัวลอยส่งผลให้ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ กันยายน หกแปด ร่องมรสุมกำลังแรงจะพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคอีสาน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่งด้านตะวันออกของภาคเหนือและภาคอีสาน ตามแนวขอบของพายุ ส่วนภาคใต้และภาคตะวันออกได้รับมรสุม ต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม และพื้นที่น้ำท่วมขัง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ข้อมูลนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทางในการติดตามและวางแผนการรับมือในช่วงฤดูฝน